สวัสดีครับ กระบะเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นกระบะ smart cab นะครับ ตัว J นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว J นะครับ ได้ตัวโฉมหน้า Rocco หน้าหล่อนะครับ สีขาวสภาพเดิมนะครับ สีขาวสภาพเดิมไฟหน้า multi-reflector นะครับ ตัวรถนะครับได้ในรูปในเรื่องของกระจกเป็นไฟฟ้านะครับ เหมือนกับทุกตัวสูงเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยกระบะเชิงพาณิชย์นะครับเน้นใช้งานเน้นบรรทุกได้เลยนะครับ มีนะครับติดตั้ง Carryboy มาให้เพิ่มแล้วนะครับ ประมาณ สองหมื่น ติดตั้งมาให้ครบ แล้วก็เรื่องของออปชั่นเซ็นเซอร์ถอยก็ติดมาให้แล้วนะครับ สี่ห้าพัน นะครับ กระจังหน้าหล่อๆสวยๆแบบนี้เป็นหน้า Rocco หน้าหล่อเลยนะครับ มีการติดตั้งตัวหน้าหล่อมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ ตัวเรื่องของรูปลักษณ์โฉมนะสภาพสวยเดิมเลยนะครับ เรียกว่าเป็นรถที่สวยน่าใช้นะครับ บอกเลยว่าราคาดีราคาโดนแบบนี้น่าซื้อน่าใช้น่าตามหามากนะครับ ก็ครั้งก่อนผมขายไปที่เป็นแบบว่าไม่มี Carryboy นะครับ ลูกค้าก็มาซื้อสดรับรถกลับบ้านเลย รอบนี้นะครับ ได้รถที่มี Carryboy ติดตั้งให้ครบด้วย ได้หน้าหล่อ Rocco ด้วยนะครับ และปี ยี่สิบ ด้วยนะครับ ปีใหม่ด้วยนะครับ สภาพรถสวยเดิมงามๆแบบนี้เลย สีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมๆนะครับ กระจกนะครับไม่ได้พับมือนะ ปกติจะได้เป็นพับมือ แต่ตัวนี้ได้เป็นพับไฟฟ้าและปรับได้ไฟฟ้าด้วยนะครับ และฟิล์มนะครับ ถ้าเดิมแท้จากโรงงานมาไม่มีฟิล์มให้นะครับ คันนี้ติดฟิล์มเซรามิกนะครับ ฟิล์มเกรดห้าหกพันเลย ติดตั้งมาให้ครบเช่นกันนะครับ โครงสร้างเดิมนะ สภาพเดิมเลยนะครับใต้ท้องใต้ท้องต่างๆนะครับ ไม่มีรอยตัดต่อรถเลยนะครับ เป้ตรวจให้หมด คิว ซี ให้หมดนะครับ รถสภาพเดิมสวยมากนะครับ ยางใหม่ๆดอกหนาๆนะครับ รถสภาพเดิมเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ เปิดได้นะ ด้านข้างเปิดได้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ นี่ด้านข้างเปิดได้แบบนี้มีโช้คค้ำให้พร้อมนะครับ มีโช้คค้ำให้พร้อม เชื้อเพลิงเป็นดีเซลด้วยนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ เรียกว่าบรรทุกบรรทุกหน้าฟงหน้าฝนไม่เปียกไม่เปื้อนไม่เลอะแน่นอนนะครับ แล้วก็นะครับฝาท้ายฝาด้านท้ายนะครับ ก็มีเปิดให้ได้ เปิดซ้ายขวาหลังนะ เปิดได้ถึงสามด้าน แล้วก็หูจับนะครับ ได้เป็นตัวหูจับสีดำด้านนะครับกันชนท้ายติดตั้งมาให้ครบนะครับกันชนท้ายติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ช่วงลงช่วงล่างสภาพเดิมนะครับ ใครหากระบะใช้งานอยู่นะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆ ผ่อนถูกด้วยนะครับ ผ่อน หกพัน เท่านั้นนะครับ แม็กเลเนอร์สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนะครับรองรับกระแทกต่างๆทำให้ตัวกระบะรถเนี่ยไม่เสื่อมไม่เสียนะครับ สภาพเดิมนะครับรางลงน้ำได้เดิมแท้เลย สวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานกันนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ แล้วก็ดูเลขเฟรมชัสซีนะ ผมบอกเลยเดี๋ยวพาดูนะครับ นี่คมชัดทุกเม็ดนะครับ นี่คมชัดทุกเม็ดแบบนี้ตรวจในเล่มได้เลยนะครับ ตรงกันแบบนี้โอนได้ซื้อได้แน่นอนนะครับ หาอยู่ใครหากระบะใช้งานนะครับ เน้นบรรทุกนะครับ ตัวนี้ได้ในเรื่องของออปชันนะครับ เอ้ยได้ในเรื่องของ รถสภาพดีเลขเลขเอกสารต่างๆ ตรงกับตัวเฟรมรถนะครับ โอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพสวยเหมือนป้ายแดงนะครับ แต่ราคาถูกกว่าป้ายแดงไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกมาป้ายแดง หกแสน กว่านะครับ วันนี้เหลือแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพรถใหม่กิฟ นะครับ และดูนะครับ งานด้านในได้เป็นโทนสีดำนะครับ เบาะผ้าโทนสีดำนะครับ สภาพเบาะไม่เจ็บไม่ช้ำเลยนะครับ เบาะหนานุ่มแน่นมากนะครับ ไมล์นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบบลูทูธบลูทูธต่อได้นะครับ แอร์เป็นอนาล็อกสี่ระดับปรับได้ เกียร์ manual หก speed นะครับ เกียร์ตัวใหม่เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านด้านในเนี่ยได้เหมือนพวกรถพวกอ่า Fortuner เลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ต่างแค่จอแค่นั้นเองนะครับ smart cab ก็เปิดได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว โครงสร้างรถนะครับ สภาพเดิมไม่มีสนิมขึ้นเลยนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับย้ำว่าสวยกริบเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ โครงสร้างต่างๆได้มาเดิมแท้เลยนะครับ นี่เดิมๆหัวน็อตเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ เน้นใช้งานเน้นบรรทุกนะครับ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ กระบะเกรด A เดิมๆนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ เรียกว่าสวยคุ้มค่าน่าใช้แบบนี้นะครับ มีแค่คันเดียวที่สภาพสวยแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูนะเลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นโลนะครับ รถจากหน่วยงานพัฒนาเรซซิ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาหน้าเครื่องให้ดูนะครับ ไมล์แสนหกเนี่ยรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ กระสึกหรอน้อยนะครับ บอกก่อนเลยเนี่ยครับความพิเศษของมันตัวนี้นะครับ ได้กระจกพับไฟฟ้านะครับ และมีจอยสติ๊กปรับให้ด้วยแบบนี้นะครับ เรียกว่าดีกว่าตัว เอ็น ที แน่นอนนะครับ สองจุดสี่ เจ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใครได้ไปคุ้มมากนะครับ และราคาก็ถูกด้วย ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ผ่อนแค่ หกพัน เท่านั้น สนใจติดต่อมามีโปรพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ฝากระโปรงเดิมเครื่องเดิมนะครับ สวยสะอาดสะอ้านน่าใช้นะครับ รถเครื่องแน่นฟิตเปี้ยนะครับ ท่อต่างๆ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ สภาพรถได้ใหม่เลยมนงมน้ำเดิมๆ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะครับ น้ำมัน power ต่างๆ ก็อยู่ครบเลยตามระดับทุกอย่างเป้ คิว ซี ให้หมดครับคานหน้าเดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สีเดิมแท้นะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ผลิตปี ยี่สิบ เดือนกุมภานะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ เน้นรถเกรด A เท่านั้นนะครับ ต้องได้มาตรฐานเกรด A แบบนี้เป้ถึงขายให้นะครับนี่ตาปงตาปั๊มหัวนงหัวน็อตเดิม ซีลเดิม สภาพเดิมเลยนะครับ ไม่เดิมไม่ดีเราไม่ขายให้อยู่แล้วนะครับ ตาปั๊มโตโยต้านะครับ นี่อยู่ครบเช่นกันเห็นไหมครับ เครื่องเดิมไม่มีแกะไม่มีขายตรวจได้เลยนะครับ นี่ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ กระบะเกรด A มาตรฐานนะครับ ผมรับประกันให้ด้วยนะครับ มีการันตีทุกคันนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไม่มีโดนนะครับ นี่ดูได้เลย สภาพเดิมแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ โทรหาเป้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ กระบะสวยๆนะครับ ที่นี่ที่เดียวได้รถไปใช้แน่นอน แล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัวกระบะ Revo สองจุดสี่ ตัว J ตัวเตี้ยคันนี้ สีขาวราคาแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ติดต่อหาเป้ได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด กระบะทำกินนะครับ กระบะเชิงพาณิชย์เน้นใช้งานได้บรรทุกคันนี้เอาไปเลยใช้ได้นะครับ รถคันนี้โคตรคุ้มนะครับ เรียกว่าได้สเปคเหมือนพวกตัวยกสูงเลยนะครับ แต่คุ้มมากๆนะครับ ราคาถูกที่สุด ผ่อนเบาที่สุดนะครับ น่าใช้ที่สุด สภาพใหม่ที่สุดปี ยี่สิบ ด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อมานะครับ รีบโทรมาหรือ add ไลน์มาหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด หรือ add ไลน์ดีไหมเลย วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากที่ดูจนจบนะครับ ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ วันมารับรถเนาะ ใครอยากได้ติดต่อมานะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ